ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นประชาสัมพันธ์มาจากกรมการจัดหางานนะครับเขาเปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการ 15 อัตราด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร และอยากจะเรียนรู้กับเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ และอย่าลืมกดที่ลูกกระดิ่งนะครับ เท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารดีๆ กับเราในคลิปต่อไปแล้วนะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยกรมการจัดหางานเขาเปิดรับตำแหน่งต่างๆ ดังนี้นะครับ 1. ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการจำนวน 4 อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาบัญชี บริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการ และสอบผ่านภาคกในระดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพหรือสูงกว่านะครับ 2. ตำแหน่ง เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานจำนวน 5 อัตรา วุฒิปวส ในสาขาบัญชี การเงินการธนาคาร เลขานุการ การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ และสอบผ่านภาคกในระดับปวส ขึ้นไปหรือสูงกว่า 3. ตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานปฏิบัติงาน จำนวน 6 อัตรา วุฒิปวส ทุกสาขาวิชานะครับ และต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปหรือภาคกในระดับปวส หรือสูงกว่า การรับสมัครผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม ถึง 17 พฤศจิกายน 2563 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์ doe.thaijobjob.com/ นะครับ ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ